มาพี่น้องสุภาพพี่น้องมาขุดเสาตรงนี้ขอบง้อเกานี่ขุดเสาขอบง้อเกามาทําเป็นคางบกวกๆพีน่น้องมาดินจ้ะลูกก็จะทําการขุดด้วยเนาะทำการขุดดินจ้ะขออนุญาตนะคะใช้จอบและเสียมนะคะขุดจ้ะรูปแตกตีออกเช่นนี้นี่เบาเลยเลย ก็ตุกดุกตุกุกโอ้หามกระุใสเนยตัวหนาหามาบีบไส้บีบไปข้กออยากแ่ที่นอนะล้วกรถิ่งไปชุดนีังชุดิใสจอะคะ yêu yêu của của xiêu hũ เอาไปใส่ประโยชน์คุ้นลึกนิ้หนึ่งคุณอ่ะใส่ถุงลอยยางนี่มันปวกเราจวนแบบนี้หนี่บมานเท่าเราจวนโอ้บกต่างเลยว่าจะทุกสถานเลยเพราะว่าคนปูต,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 ตัวเนญ่ มเกินยเยอะเขาไปตปนเจ้าข้างหลวงที่้างหลวกอีกสารเอ่นภาษาบักเลยเนาะางหลวงขออนุญาต คลิปยวอ,อนดีมานนะคะแล้วแค่พี่น้องเป็นกำลับบงใจให้น้องวัเาเช้าแล้วนะน,นี่สายแล้วพี่น้องกว่จะท่าไปกพักพก็จะไปสางได้หลาในในตัวโอ้ก็สีบ,ตบตุติงก็เจะบดติงตอตะปูยืดผุนขอกหมูตอ เะคาะเหตุใดก็ปกติต้องใจคอนมาไม่ตอออกใจคอนเนาะใจคอนตอกระปูไม่ตอออกเจะค่อยสิบออกคุดจนว่าดินเหินหละลันแต่เพื่อนข้าตัวยึดอยู่าาเนาะมาแท่งสี่พี่นเนาะแต่วัดมาทช่เมี้เนาะ ขอเลอยญานะคะมาอีกรุ้มนึงมาที่บางมาให้นีมาขออนยาได้ก่อของก็เล็กน้อยเลยเจ็บหล่าที่งห่คุดเนาะ หก,กติดเก้าหกสิเก้าคุณผ้คูคอทีอ่อยากฟองนะคะไปขาผัว ปวก้รยปลกปลดกปกร่เห้ยยืนเกาเกาอ๋ขอข้างล่างนี่เป็นโคกปกทับทีมเลย มืาหาหัวฮโยนเลยฮตดมาปวงด้วยคะว่ามุมแดงขินวินตันส้าเท่าก่อนหรือเป้าขอบคุณ ยางเลยได้กับบ่อได้ดูตตอกมือด้บอกแล้ว ไลโอ้หนี่หลุดออกยางแน่ได้โอ้โอ,อ,อ้ต้องนอนต้องใส่คอนเนาะใไซคอนอคอต่อป๊อกป๊อกป๊อกขอบคุณนะคะที่คุณนกำลังใจให้ค่ะแต่ออนิมานหลายอยุกหนองคออนี่อยากออนมานจักสิบห้าเนาะออนนี้มาน้อย,ออออยาออาจากสิบห้านะคะ ขอบคุณเ้อค่ะที่มันเป็นกำลนะังใจขออนุญาตมุดเลยพี่น้องขออนุญาตนะคะก็จะเป็นขอ,อกงเกาผเพิออ่มขอ,อกงเกาเพิ่มขอ,อกูงเก,กออาพี่น้องก็จะท่าการนี่นะนี่พุดออกนี่พุดออก ไปขอบกูวเกาต้องมีเป็นมองเป็นมองที่ว่าประตูเขาออกเพิ่นนะก็จะเอาไปเป็นเมื่อต้องไปตอบเมื่อต้องไปหาก็จะไปคุดหลุมนู้นกลางเดินกลางแจ้งทําเป็นประยุกต์ใช้พี่น้องประยุกต์ใช้ชาวกเกษตรเราประยุกต์ใช้ดนยการทําคุดเลิกเติดเพี่น นั่นก็เป็นตอไพ่นนางตอไผ่ทีทำไปแล้วมันลุกลงหลังเนาะ,นะก็จะนั่งลงผ้าดวูวิวในพุดเลิศตัวพี่้องนี่เป็นข้าใหม่ตัวนี้ข้าใหม่ตัวนี้ตอกตะปูเลื่อบออกเป็นของโมูเก่าก็เยทาย,ย่อยลือลือออกเพื่อตัวนี้จะทำเป็นขั้วเนะาะทำเป็นขัวแยกออกมาจากบ้านเป็นหลังหนึ่งเนาะ เื่อสะดวกสบายล้างงเติบพี่น่องของงวเกาแต่ว่าเป็นสังกะสีก็จะค่อยค่อยดียุดอกบวหลวบวซึมแต่ว่าหลวซึมตรงนี้นิดนึงตรงที่พันไก่ต้นมะม,ม,ม่วงพี่น่องไต้ต้นมะม่วงไต้ต้นมะม่วงพื้นดินก่อนาำไหรมาจากบ้านคุณไหลงมาเพี่พเศนใบใหม่ก็อนจะค่อยๆ้ายทยอยเก็บเนาะ อาหารไก่ทุกนี้เนาะคะ่ะไก่เราก็ออกลองไปกินผุนป,นปาไม้พี่น้องปาไม้เราโอ้ลมเย็นสวยๆเลยผลลม้ม,มาว้าวเย็นๆเบิงเบิงใบไผ่ใบไม้ก็แล้วกัน่าเย็นขาานาดไหนนี่กองฟืน้นกองใหม่เก่าพี่น้องต้นใหม่เกิดเร็วดูดูฝนต้นใหม่เกิดเร่งเร็วจะต้อง ช่วยช่วยคอยทยอยทางหรือว่าถอนออกเนาะมันก็นจะลกนะคะเราก็จะสร้างรายได้ด้วยทำกิจกรรมอย่างอื่นไปไปด้วยไปพร้อมพร้อมก,กันกับพี่น้องนะคะมาชมวิวข้างบ้านด้วยกันขอพระคุณนะคะขออนุญาตจะไปเอาขอนมาตอกออกเนาะค่ะขออนุญาตนะคะได้ขอนหอ้วนี่คือคอนเนาะพี่นนองก็จะขออนุญาตต่อยถั่วออกค่ะขออนุญาตนะคะต้องใช้คอน แล้วก็ตับบูดึงออกมาเนาะคะ่ะทอนเรือ่องงัดเนาะมีวิธีการมากเลยเนาะวิธีการมากาวิธีการมากาง,ง,งัดงัดเนาะงัดงัดเสียงดังเนะะี่ยค่ะเพราะว่าเป็นกระเบื้องเนาะ อึดกระเบื่องหอกมูงก้าพี่น้องยียอดอียอดออกมาแล้วคกเจ็ตอกวส่ก็ไดาท่กรได้ดูเรียบร้อยแล้วสำเร็จแล้วเนาะโอ <sag> ้โ พี่ป้าต๊ตนั่ัเจังรอลูกชามา,ากหามลูกชามาหา ที่ได้ดูสุดๆขึ้นไปได้ลมไ,ไ,ไปก็ยิ่งลมไปก็เอ้ยในข้างบวกด่างงามพี่น,อน้องดินผมไว้ก็สิไปเอาดินก็นจะไปเอาดินยูบฝุ่นพี่น้องโอ้ถื็นเรียงนี่ยกองคอย อ,อีหยัางแมลงวันขออภัยนะคะปุ๋ยสารมาเพาะนาะี่บวกหลายแบดนี้ปลวกกินขนาดใส่ถุงไว้ได้นี่กระสันเป็นปลวกกินเมดโอ้ใส่ถุงพลาสติกช่วยเลยไม่ราจะผมใหม่ลงดินต้องใช้ถุงพลา ของพลาสติกที่เราไม่ใช้แล้วก็เอามาพันรอบๆไว้พอเป็นไม้นะฝังลงไปพื้นดินก็จะมีพืชก็จะมีสัตว์อยู่ในดินเลยเป็นประเภทปลวกค่ะทังด้ายนะคะเป็นปลวกแลก้ว,วก็เป็นด้วงอยู่ข้างในดินเป็นปลวกเป็นเป็นปลวกแล้วก็อาจจะเป็นตัวมดขึ้นมาเนาะมาเยาะไม่เอาไดน ตัวนี้เป็นไหม่ดูค่ะผสมใม่หลายๆอย่างเนาะเป็นปีเก้าค่ะพี่น้องก็ได้เนาะโอโอ๋อใหม่ได้นี่ค่ะไม้ทอนไม้ได้นี่ทอนไม้แต่ว่ามี่ก็หมดหมดกระปวกเวลาปวกเันจริงเนาะโออ๋อหมดแดดพี่น้องเพราว่าหมดเป็นลังหมดแดดปวกก็ ต้องอยู่ในดินก็จะเป็นบวกบวก่นกินใหม่กับค่ายออกมาค่ายออกมาก็จะเป็นดินเป็นก้อนเหมือนเดิมแต่เขาก็กินเศษไม้หมดแล้วก็จะเป็นเป็นรูปร่งของใหม่ที่เก่าเป็นทอนทอนที่เก่าเป็นทอนทอนที่เก่าด้วยค่ะคือบวกเป็นคีไปกินใหม่ไปแล้วนะแล้วเป็นกับเป็นดินคุงเป็นเลื้ไว้เป็นเพียงเทียงดินนะเราจิต่อยออก ต่อโอขพาเบิร์นวิวเนาะนสำเร็จแล้วขอบคุณนะคะ่ะเนี่ยเป็นปวกเป็นเป็นปวกมาเบิร์นวิวหลังบ้านจา้ะเหมือนนี่นะคะวิวหลังบ้าน วิวหลังบ้านก่อนจะดูแลทั้งุ่นกับเป็นทีไทไท่ไทยไปแล้วพี่น้องที่ไห้ทั้งปลูกผักสวนคัน่วนะด้านนู้นนะคะตรงไปนิดนึงตรงกอกล้วยนะหลอกลูกวิวพนะี่น้องไม่กิ่งใหม่ขอะะ่อไผ่เด้อค่ะดูเศษบานเฮ้าดูสิละ่ะถ้าตกกระปุกลูกลุงดังก็จะมีเศษพงอยู่นะขออ่อนพี่น้องขอตัวที่เป็นเนาะ ดิน,ดนขอภพ่นะคะใส,ส่ขอนเลยตรงใส่ขอนดินดินปวกขอมันออกวันนี้จะตัวปวกนี่จะตัวปวกครับตูหมดหลายเพราะว่าจะได้เอาลงดินอีกแต่ว่าก็จะบ้ได้ใส่แล้วนะเพราะว่าจะเอามาเป็นข่างบวกนะเพราะว่าบ้ได้ใส่แล้ว ถ้าเป็นทางหัวเพิ่งก็จะตากฝนตากแดดกลางเดินกลางแจ้งเนาะแต่จะพึ่งข้างไปเรนื่อยนี่คือเอาเศษก้าๆที่ที่บ่ใส่แล้วเนาะ้องบ่ใส่แล้วบ่ช่วงนี้บบไร้เลียงงัวบ่ไร้เลียงหมูบบได้มีคอกแล้วเนาะก็จะลือนะคะลือออกทำบ้านใช้ประโยชน์ใช้ช้อยอย่างอื่นเนาะ มุ่งเวียนไปประมาณนี้นะคะมุ่งเวียนไปในการทําภารกิจของชาวนะาเราจะมีการมุ่งเวียนไปต่อไปเป็นช่วงฤด,ดูช่วงฤด,ดูฝนออปลูกผักปลูกผักพืชกินโดยที่ไม่ต้องรดน้ําก็จะใช้พยศพยัดพี่น้องฤดูฝนก็ฝนตกลงมากก็จะปลูกผักพืชสวนครัวเยอะแยะมากมายฝนตกลงมาเราไม่ต้องไปรดน้ํา ก็ดีเป็นามดีของเรานะคะพี่น้องคิดว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ขอพรบคุณนะคะชาวนาสิริยาบวพันขอขอบคุณผิดพาดภาพการใดขออภัยไว้ณนะโอกาสนี้นะคะขอบคุณนะคะที่มาชมวิวข้างบ้านด้วยกันบ๊ายบายแล้วพบเจอกันคลิปหน้าคะสวัสดีค่ะ